กินแล้วไม่เห็นผล กินมาหลายยี่ห้อไม่เห็นผล กินอาหารเสริมอะแต่ไม่ได้อะไรคุณเคยไหมมีใครเป็นบ้างคะตั้งแต่อายุ สามสิบ แล้วเนี่ยรู้สึกว่าระบบต่างๆในร่างกายนั้นแบบถดถอยลงเยอะมากนะคะ เราเป็นคนหนึ่งเลยค่ะที่เป็นแบบนั้นนะคะ และเริ่มมีปัญหาสุขภาพตัวเองหนักๆเนี่ยก็คือเรื่องของการปวดท้องระบบย่อยอาหารนะคะ ถ่ายยากขึ้นนะคะ กินอะไรก็ท้องอืดง่ายขึ้นนะคะ ก็เลยมาสนใจทานวิตามินหลายตัวมากๆนะคะ ในการบำรุงร่างกาย และอีกหนึ่งสิ่งที่ได้ค้นพบจากงานวิจัยก็คือการที่เสริมโปรไบโอติกส์อย่างต่อเนื่องค่ะ จึงเลือกทานตัวนี้เลยนะคะโปรไบโอติกจาก Reverze ค่ะ เพราะมั่นใจในคุณภาพของแบรนด์มาก ๆ ค่ะ คิดค้นโดยทีมแพทย์นักวิจัยนะคะ และผลิตได้มาตรฐานจากประเทศเยอรมนี ด้วยเทคโนโลยี Duo Capsule และมั่นใจเลยค่ะว่าสามารถส่งตรงจำนวนโปรไบโอติกที่มีชีวิตจริง ๆ เนี่ยไปถึงลำไส้ของเราได้ชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เห็นผลอันดับแรกเลยคือเรื่องของผิวเนี่ยฉ่ำขึ้นเยอะมาก ๆ ที่สำคัญระบบขับถ่ายของเราดีมาก ตกขาวก็หายถึงบอกเลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการดูแลร่างกายจากภายในสู่ภายนอกเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ สาวๆ คนไหนนะคะที่เป็นสาย longevity นะคะหรือรักสุขภาพนะคะหรือสาย beauty อย่างเราเนี่ยแนะนำเลยค่ะว่าโปรไบโอติกของ Reverze นั้นเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาปลอดภัยได้มาตรฐานอย่างแน่นอนค่ะ ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Reverze นะคะ ทักหาทีมงานของ Reverze ได้เลยค่ะ